ขายได้นั่งรถลุงเลย เตรียมมาแล้ว เอาของใส่ท้ายให้หมด ก็มา
ไม่เหลือรถใช้แล้วอะ <chuckles>
ซื้อใหม่
เพราะว่าจะไปดูรถอะไรที่หนองโพอยู่
อ๋อจะไปดูรถที่หนองโพอีกคันนี้ยังไม่มีใครเอาเลย
<chuckles> เพราะว่าเดี๋ยวให้ขายได้ก่อน
ไม่
เดี๋ยวให้ขายได้ก่อนจะไปดูรถที่หนองโพ
ไม่เข็ด
กินตรงไหนกันนะคะ
เขาบอกว่าขึ้นไปข้างบน
อ๋อ
ขึ้นไปข้างบน
อืม
แต่เดี๋ยว เดินกันไปสองคนไปทางไหนก็ไม่รู้นานแล้ว
ที่เห็นแล้วป้าไปนี้
ฮะ
ที่เห็นป้าเดินไป
อ๋องั้น ใช่แล้วล่ะข้างบน อืม อืม ใช่ดูไว้ก่อน โอ้โหมีหลายอย่าง น่ากินทั้งนั้นเลยดูสิ มีหมูทอด เดี๋ยวก่อนมองไว้ก่อน มีหมูย่าง
มีหมูย่างค่ะ
หมูย่างหมูทอด
ค่ะลูกชิ้น
ทำอย่างดีเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ค่ะ
โอ้ยมีถั่วแก้มเหล้าโอ้โหฉลาดถุงละเท่าไหร่ถั่ว
จ้า
10 บาท เดี๋ยวมาซื้อถั่วนะ ตอนนี้ เดิน ไปดูพวกคนตังเยอะก่อน คนตังเยอะ เขาไปกินร้านอาหารข้างบน โอ้โห กลุ่มรถ คลาสสิก ก็นี่เป็นบรรยากาศ ดีมาก มีพริกกับเกลือป่ะ <laughs> ฮัลโหลมีพริกเกลือเปล่า น้องนี่มาจากสุรินทร์ ใช่เปิดดูนะที่หมวกลุงนะใน YouTube นะไม่แน่ออนทัวร์
ไม่แน่ออนทัวร์
เปิดดูเจอหนูเลยแหละกำลังนั่งเจอเลยเนี่ย <laughs> ประมาณพรุ่งนี้นะประมาณพรุ่งนี้ถึงได้ออก
ชื่อรายการอะไรนะครับ
ไม่แน่ออนทัวร์
ไม่น่าจะออนทัวร์
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่ออนทัวร์ ไม่ใช่ไม่น่า
อู้ ตกลงเจ๊หาย
ไม่รู้ไปไหน ไปเร็วเลย
มีปลากันได้มีเปล่า มีลูกมาเปล่า
ไม่ได้เอามางานนี้ปอด
โอ้นี่ไงโอ้เนี่ยช่องว่างเนี่ยดูดิ ห้องน้ำอ่ะ
เจ๊หายไปไหนวะสงสัยอยู่ข้างบน
ใครกินข้าววะถามอยู่ประเทศอะไรใครกินข้าว
โอ้โหเอาเครื่องเสียงช่างมาดีกว่า
บอกก็มีแล้ว เมื่อกี้บอกอะไรแค่นะ ไปพันหนึ่งไปวิ่งค่าน้ำมันกลับไปเอา
เจ๊โทรมาไม่รับ เจ๊ โทรอยู่ข้างบน
อ๋อ
ข้างล่างก็เป็นห้องอาหาร
ตรงนี้เป็นห้องน้ำ
เนี่ยแล้วข้างล่างเนี่ย ห้องแอร์ห้องอาหาร เจ๊ก็ไปข้างล่างแล้วมั้ง
สวัสดีค่ะ
นี่ช่างเล็กอีหมวยมันเรียกอยู่ด้วยนะข้างบนนะ
ป่ะ
สวัสดีครับโอ้ยจำได้ <laughs> What's it? เมื่อกี้ ดูข้างล่างแล้วมีหมูย่าง
มีหมูปิ้งกับข้าวเหนียวแล้วมันมีแต่เผ็ดๆไงจะสั่งข้าวกระเทียมเสร็จป้าลงไปกินข้างล่างอะไรจะสั่งใส่กล่องเดี๋ยวลงไปกินข้างล่าง
อ๋อสั่งใส่กล่องแล้วเหรอ ข้างล่างน่ากินจะตาย กับข้าวตั้ง5-6 อย่างเลือกกินเอาตามใจชอบเลย
บอกให้มดเป็นโตไม่เสือมา
เหน่บอกตอนไหน
ทำไมเป็นโต
ใส่แกงจากโรงเรียนมากิน
ไม่อร่อยอ่ะ ไม่อร่อย
ได้นั่นแหละ
ต้อง นี่เราไป ช่างเล็ก ช่างเล็ก ช่างเล็กไม่ต้องกินเราข้าวมีที่มั่วเยอะ นะ
ไม่เอาหรอก เพราะว่าการเตรียมความของทางนี้เขามั่นใจว่าทำได้ไง
ช่างเล็กมีที่กินเหล้าเยอะ โอเคน้องกดไลค์กดไลค์กดแชร์นี่เต้นน่าดูเลยโหมันคนนี้มันมากคนนี้ น้องแนะนำชื่อหน่อยสัมภาษณ์หน่อย น้อง
เป็ดติดอาจารย์ทวนจากราชบุรีครับผม
อยู่ราชบุรีด้วยบ้านเดียวกับลุงอีกโอ้อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ ตำบลหนองกวางครับอำเภอโพธาราม
อ๋ออยู่ทางโพธาราม ลุงอยู่บ้านโป่ง หน้าโรงหนัง
เลยผมไปอีก
หน้าโรงหนังเฉลิมทองคำ ลุงอยู่ ลุงคนบ้านโป่ง อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน สอนแดง ร้านสอนแดงในบ้านโป่งรู้จักไหมมี 3-4 แห่ง น้องมาไกลมาก รอเจ๊
ห้องน้ำ ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ยังได้เข้ามาเลยอะ แม่ห้องน้ำไหนแม่ง มันได้ที่คนเข้ากันเลย
ทำไปทำมาพอเราปลูกบ้านเสร็จแล้วเราก็มีความสุขนะเพราะว่าเดินเที่ยว <laughs> แล้วก็มีบ้านอยู่
กลับไปทิ้งบ้านปลิวลงน้ำไปแล้ว
<laughs>
เดินหาขวดน้ำใหญ่ๆใส่น้ำแล้วก็นอน อันนี้ถ้าน้ำมามันจะหมุนนะ
ก็เอาไอ้นี่แหละไปคนละลูกกับน้องมดหนุนหัวเรือมาหมอนมา
ไม่กลับหรอก
ไม่มีที่นอนมานะครับผม
ไปนอนที่ไหน
เนี่ยกางเต็นท์แล้ว
นี่ไงผมเอาเต็นท์มา
เอาไปนอนด้วยกัน
ผมมีไฟด้วยอ่ะกลัวเลย
น้องยึดบังกะโลโอ้มีบังกะโลเช่าฮัลโหลโอ้โหอยู่บินมีบังกะโลด้วยแจ๋วเลย น่าอยู่
เขาก็ให้ถึงแค่3-4 ทุ่มเอง
เป็นบังกะโล โอ้นี่เขามีไอ้นั่นห้องให้เช่าอ่ะน้องมดเนี่ย2 แห่ง
นอนรีสอร์ทก็ได้
ไม่เอาซื้อเต็นท์มาแล้ว ตั้ง200ซื้อเต็นท์มาแล้ว โอ้รถขวัญใจประชา ขายของอย่างเงี้ยสนุกตายเลย ได้มานะ
ลองลังไม่สนโลกกันนะ
อยู่บนเนินครับเรา ให้ดูว่าอยู่บนเนินจริงๆด้วย บ้านบนเนินบ่มีแสงสี
เขาไม่ได้ว่า
บ่มีทีวีบ่มีน้ำประปา
ไม่สนเมียเลยลูกเมียนี่หาผัวถ้ามีเมียก็เมียหา เมียคงจะ
บรรยากาศตรงนั้นมีถนนลงมา
แต่ว่าแจ่มมี
มีถนนลงมา
คนเดียว เขา77 จังหวัด100 กว่าอุทยานนี่ ของเขาไปเยือนมาทุกที่ไปมาทุกที่ มันว่างแค่ว่างไม่พอ กล้าพูดเลย
วังจันทร์
ของเขา
เป็นร้านอาหารที่เขามาตั้งบริการ
ไปไหนก็ ช่วย
ขายดีแน่แต่คืนนี้นะครับลุงใหญ่จะไป กินอาหารที่ร้านนี้แหละ
ของเขามันเขาบอกว่าเขาออกจากบ้านมีเงินมา30,000 30,000ยังไงก็ไม่พอ
นี่คือบริเวณขอบอ่าง เขื่อนแก่งกระจานที่จัดงาน คืนนี้ ที่อยู่ข้างในนี่คือคนที่ไม่เสียค่าผ่านประตูเป็นผู้บริหาร แต่ว่า เสียตังค์ <laughs> เสียค่า มะเขือไปเยอะเลย แต่ค่าผ่านประตูไม่ต้องเสีย
เราถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่
พวกนั้นก็ ไม่พอใจร้านอาหาร ออกไปซื้ออาหารข้างนอกกัน
อย่าง
บรรยากาศดีมากเดี๋ยวลุงใหญ่จะพาไปดูนะครับ พาไปชม หน้าบรรยากาศ น้อง บรรยากาศดี นี่เป็นที่นั่งเล่น กองไฟ โอ้เขามีแคมป์ไฟในคืนนี้ เขียนไว้ นะคงจะเล่นกันตรงนั้นแคมป์ไฟ เวทีโดนตำรวจสั่งรื้อไปแล้ว ปรากฏว่าเวทีโดนตำรวจสั่งรื้อ จะเต้นรำวงกันมั้ง ดูนะบริเวณดีมากเลย ลุงใหญ่หาที่ เหมาะๆตกปลาดีกว่า เอาเบ็ดมาด้วยนะเนี่ยเอาเบ็ดมาสักคันพร้อมเหยื่อด้วยนะ สุดยอดบริเวณ บ่อดีมาก โอ้ตรงนั้นมีนั่งห้างด้วยเดี๋ยวให้ดู ซูมให้ดูนะ เออ เออ นี่เหมยจอมยุ่งมาแล้ว จำเรื่องมากเลยเจ๊ กินยากลำบากเย็น เข้าห้องน้ำก็ยากกินก็ยาก ลำบากลำบน มาแล้ว ตัวยุ่งมาแล้วเนี่ย นะ ไปโดนมา60
40 บาท
มีซอสอยู่นิดเดียว40 บาทก็ดีกว่าข้างล่าง30
ก็ไม่รู้จะเยอะเปล่ามองมันจะน้อยเดียวเอง
ไม่น้อยหรอก คนขี่มอเตอร์ไซค์ไปกินข้างนอกกันหมด มีหมูย่างกับหมูทอดอ่ะไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวไปนั่งกินหน้าเต็นท์
แล้วป้าไม่เอาข้าวเหรอ
เอาดิไม่บอกช่างเล็กอ่ะ
ป้าก็ไปเลือกสิจะเอาอะไรอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวป้าเดินไปตามไปเดี๋ยวไปเยี่ยวก่อน
มันมีข้าวผัดกะเพราข้าวผัดพริกแกงอะไรก็ไม่รู้
เออเดี๋ยวตามไป
ตามมาเลยกันสิ
ตามไม่ได้ปวดท้องเยี่ยว เออ นะ
ป้าจะกินอะไรจะรู้
ก็แป๊บเดียวรอแป๊บเดียวให้เยี่ยวทีเดียว ระหว่างเยี่ยวพามาดูตรงนี้ด้วย นู่น ลุงใหญ่ให้ดูนู่น เขาเรียกอะไรนะ เออ อีกครั้งหนึ่ง ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ไหนอะนี่ นี่ นี่ สุดยอด
เขาถามแล้วเหวอ
ถามแล้วเหวออะไรปวด
รับอะไรคะ
บอกแล้วร้านอาหารขึ้นไปแล้วโดนต้อน
ไม่ใช่ข้างล่าง
ฮะ
ข้างล่างไม่ใช่ข้างบน
อ๋อข้างล่างเหรอ
เออ
เขาต้องถามสิเพราะดูท่าทางเขาจะขายไม่ได้นะ คนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างนอกกันหมดแล้ว เราซื้อไปกินหน้าเต็นท์ดีกว่าหรือตรงนั้นเลยนั่งนั้น
กินหน้าเต็นท์จ้ะ
กินหน้าเต็นท์มีที่ล้างมือ
นี่ก็นั่งกินนี่ก็ได้อะช่างเล็กก็กินนี่ นี่เผื่อเกิดอยากขาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ซื้อเพิ่มอะไรเงี้ย ไม่ต้องเสียเวลา
ได้ ป้าเอาถั่ว2 ห่อ ถั่วลิสงทอดอ่ะ รถสวยๆนะเลยคันนี้สวยมากเลยดีม ไม่ใช่ดีมรุ่นคุรุสภา นี่เขาเล่นกันนะรุ่นคุรุสภาเนี่ย มีรถใหม่ปนมาคัน125แรงมาก โหคันนี้สวยมากเลยเนี่ย นะ แต่สวยๆทั้งนั้นเลย คันนี้ก็สวย นี่ดูมีเต็นท์นอนด้วย <laughs> ไอ้นี่เมื่อเช้านี้กิน
สั่งก่อนกินอะไรมาสั่งก่อน
เมื่อเช้านี้กินแกงมาแล้ว ตอนนี้เอาข้าวเปล่าแล้วกัน
เนี่ยน้ำปลาผมเยอะไหมเนี่ย
<laughs> อะไรจะขนาดนั้น
สั่งอะไรบ้างนะ
สั่งหมูแล้วก็ยำ
ไปกินไหน กินหน้าเต็นท์เหรอ
กินหน้าเต็นท์นี่แค่นี้เอง
เออ ถ้าจันไม่สั่งอะไรจันก็ถอยออกมา ถ้าจันไม่สั่งอะไรจันถอยออกมา
สั่งอะไรไหม
อืม
ตัว10 บาทค่ะ
นี่ลงเอานี่ผัด
กุญแจ
ไอ้นี่อะไรหมูเหรอนี่อะไร หมูหมูเหรอ
อันนี้ไก่ค่ะ
ไก่ นี่หมู
อันนี้หมูค่ะ
เอานี่ดีกว่าอันนี้
เอาเป็นกับข้าวใช่ไหมคะ เอาราดข้าวหรือเป็นกับข้าว
ราดข้าวพอเลย
ราดข้าว
หมูด้วย
เอา
ข้าวเหนียวไหมคะข้าวเหนียวกี่ห่อ
แล้วจันไม่เอาอะไรเหรอ
อันนี้
ฉันอยากกินหมูแดดเดียวแต่มันมีหมูย่าง
เนี่ยด้วยกันนี่แหละ
เอาเป็นกับข้าวใช่ไหมคะ
กับข้าว นี่สามอย่าง
เดี๋ยวมาคิดรวมนี่ก็ได้
ฉันอยากกินหมูแดง
เอา
มันมีแต่ข้าวเหนียวเป้าข้าวสวยมันแล้วข้าวสวยจาน
สวยก็มี
อืม
เอาข้าวสวยไปจาน
จัน ไปหยิบถั่วมาสิสองถุง ถุงเดียว
น้ำพริก
พี่จานเป็นกับข้าว
ขี้ไหนขี้ไหลก็อยู่
เอาเป็นกับข้าวอย่างเดียว
สองถุงสองถุง เอออันนี้อ่ะเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
กินข้าวเหนียวเหรอ
มีซื้อหมูไปก็เลยเอาข้าวเหนียวไปด้วยลุงใหญ่เอาข้าวสวยเลือก
ไม่เอา
140 140 140ยำเท่าไหร่ครับ
เอาข้าวสวยไปจาน
140
หมูแดดเดียว
40 180 180 40 40 80 80 60 140ข้าวเหนียว40 108 180เอาข้าวเปล่าด้วย
เอาไปจานนึงนะ
อืม
108 109
พอไหม
เอาสองจานเลย
จานสองจาน
เอา200
200ดีตอนนะ
ฉันจะเอาฉันก็ซื้อดิ
ไปเดี๋ยวไปซื้อต่อ ไปอยู่นี่ไปเลยซื้อ
ซื้อกระติกแรกไปยังคะ
ไม่ต้องไปล้าง
บางทีเลยโดนเก็บหมดเลยเขาไม่ให้ตั้ง
ค่ะติกแรก20ค่ะต่อไปเสีย
มันนั่งเฝ้ากูก็ไม่ขายง่าย
ล่างรอบกลม
คุณแปดพี่เต๋ครับ
หมดไหม
ถือไปหมดไหมคะเนี่ย
ใส่ถุงก็ได้ห่อกันหมด
ไป
ช้อนมายังช้อนนะ
นี่นี่นี่พอไหมสี่
พอแล้วพอแล้ว
สี่อันแล้วอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วในรถก็มีช้อน
รถมีในรถมีในกระเป๋ามี อันนั้นหมู หมูเท่าไหร่อะหมูทอด50ค่ะ
เจ๊จะไปเชียงใหม่ไหมเนี่ย
50 บาท
เจ๊จะไปเชียงใหม่ไหม
หมูครึ่งร้อยได้แค่นี้นะ โอ้ my god
เออ ทำไมไม่ซื้อ22ที
มันจะซื้อได้ไงกล่องหนึ่งของขาย50 บาทอ่ะ โอ้จะหยิบ